ตำนานปาน้ำมนต์ สมัยนั้นพ่อท่านคล้าย วาจาสิทธิ์นั่งอยู่ที่หน้ากุฏวัดสวนคัน แล้วก็มีชาวบ้านนี่เดินทางมาจากสงขลา พาลูกชายมากันที่ลำกุญแจมือทั้งตัว พอถึงหน้าพ่อท่านนี้คนเป็นพ่อก็นำเรียนว่า พ่อท่าน ลูกชายนี่ค่ายไม่รู้เป็นอะไรพารักษาห้าหม้อแล้วนี่ ก็รักษาไม่ให้ไม่รู้ไปกี่ทีแล้วก็ไม่มีใครรักษาได้ พ่อท่านคล้ายก็ได้บอกกับคนเป็นพ่อว่าปลดกุญแจมือตา คนเป็นพ่อก็ยืนยันคำเดิมว่าปลดไม่ได้พ่อท่านพอปลดถึงวิ่งต้องตามจับ พ่อท่านก็ว่าปลดตา ก็คนเป็นพ่อนี่ได้ปลดกุญแจมือลูกชาย ก็ปรากฏว่าพอปลดเสร็จแล้วทำท้ายวิ่งนี่ครับ พ่อท่านคล้ายได้กำน้ำมนต์และก็ป้าใส่ แต่สิ่งที่เหลือเชื่อคือเมื่อพ่อท่านป้าน้ำมนต์ใส่ชายคนนั้นแล้วนี่ครับ เปียกไปทั้งตัวครับทั้งทั้งที่พ่อท่านนี่กำน้ำมนต์เขกำมือนี่ครับเราก็นึกภาพออกครับว่า มันนี่เปียกทั้งตัวได้ไง แล้วก็เปียกทั้งตัว พอเปียกเสร็จแล้วนี่ชายคนนั้นก็หมดสติไปแล้วก็พอฟื้นขึ้นนี่ก็จำไม่ได้ไม่ได้กับว่าที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นนี่ว่าตัวเองเป็นอะไรแล้วก็ให้ตามปกติ คนเป็นพ่อนี่ดีใจมากครับเพราะว่าไม่รู้ห้าขีสิบโม่เลยก็ไม่ให้สิ้นใจพามาห้าพ่อท่านคล้าย วาจาสิทธิ์จนรักษาให้